ครับ สวัสดีครับ ผม Eto Gamer นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนชาว Roblox กันทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันใน map All Star Tower Defense นะครับ คลิปนี้นะผมก็จะพามาลง Tower Mode นะครับ ก็เป็นหอคอยชั้นที่ 26 นะครับ ก็เป็นด่าน Big Mom นะ เป็นตัวเดินนะครับ แต่ว่าเขามีตัวของ Elemental นะครับ ส่วนคลิปนี้นะผมก็จะเอาเซตนี้ไปเล่นเลยนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นมิคาสะนะครับผมเอาไปเพิ่ม buff เงินนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นซากุระนะครับ เลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับใส่ orb ไฟไว้นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นนารัญชานะครับ เลเวล สิบหก นะครับใส่ orb ระเบิดไว้นะ ก็นารัญชานะครับ ก็สามารถเอาตัวนี้ไปแทนได้นะครับผม ก็สามารถเอาอีวานไปแทนได้เหมือนกันนะ ถ้าใครมีนะครับ โอเค พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ หอคอยชั้นที่ 26 นะครับผม โอเค สตาร์ทโอเคครับ เข้ามาแล้วนะครับ อย่างแรกเลย ผมจะมาวางตัวก่อนเลยนะครับ ผมจะมาวางฝั่งนี้ก่อนนะครับผม ก็วางซากุระไปเรื่อยๆนะครับ อ่า วางไปก่อนนะครับ หนึ่งตัวเนาะ ก็เลือกเป็น normal นะครับ เปิด auto skip ไปด้วยนะ โอเค ก็กดคูณสองได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอนะครับ ให้ซากุระเขาเคลียร์ตัวนะครับ เราจะได้มีเงินนั่นเอง โอเค ทางนี้ก็ปล่อยให้ซากุระเขาเคลียร์ไปนะครับ เพราะว่า เพื่อนมอนในช่วงต้นเกมเนี่ยจะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ โอเค พอมีเงินแล้วนะครับ เราก็มาวางซากุระต่อนะครับ อ่า วางไปเลยนะผม โอเค ก็วางซากุระนะครับ ฝั่งละตัวก่อนนะครับผม นี่ แล้วก็มาวางนะครับผมตรงนี้นะครับ อ่า สองตัวนะครับ โอเค แล้วก็มาวางนารัญชานะครับ หนึ่งตัว แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ นารัญชาหนึ่งตัว ฝั่งนี้นะครับ ก็ค่อยๆไล่วนไปนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้ ฝั่งนี้นะครับ เราไม่ต้องไปสนเว็บนะครับ เราวางตัวไปก่อน วางซากุระสาม วางนันชานะครับสาม โอเค แล้วก็วางนันชาสามครับฝั่งนี้ วางซากุระสามนะครับ โอเค แล้วก็อัพนันชานะครับผม อ่า อัพนันชานะครับ ตัวละขั้นนะครับผม โอเค อัพไปก่อนนะครับผม ตัวละขั้นนะ โอเค ก็ เดี๋ยวเราไล่อัพซากุระด้วยนะครับ ตัวละขั้นเหมือนกัน โอเค ไล่อัพไปเลยนะครับผมซากุระนะ ตัวละขั้น โอเค โอเค แล้วก็อัพนันชานะผมตัวละขั้นนะครับ ไล่อัพให้หมดเลยนะครับผม ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะ อ่า โอเค จากนั้นอย่างละขั้น แล้วก็มาโฟกัส ทางสองฝั่งนี้นะครับ ก็อัพนันชานะครับผมอ่า ขั้นที่สองนะครับ โอเคหนึ่งตัวก่อน แล้วก็มาอัพตรงนี้อีกนะครับ ขั้นที่สองนะครับ โอเค ตอนนี้นันชาก็สองขั้นนะครับสองตัวนะ ส่วนสองทางนี้นะครับ ก็วางสามตัวนะครับ อย่างละสามตัวอัพไปก่อนนะครับ อย่างละขั้นเนาะ ก็คือตัวละขั้นนั่นเอง แต่ว่าฝั่งนี้จะเน้นหนักหน่อยนะครับ โอเค สองฝั่งนี้นะครับ ก็ไล่อัพนันชา ขั้นที่สามนะครับ โอเค ก็นันชานะครับสองฝั่งนี้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ปรับเป็น First Air ตัวนี้ก็ปรับเป็น First Air นะครับ โอเค ก็จะรอนะครับ โอเค ก็เราจะไม่โฟกัสเรื่องเว็บนะครับ เราจะโฟกัสเรื่องอัพตัวละครซะมากกว่า โอเค เราก็จะอัพนันชานะผมให้ขั้น max ก่อนนะหนึ่งตัวนะครับ โอเค แล้วก็จะมาได้อัพฝั่งนี้ก่อนนะครับ อ่าสกุนะนะครับ อัพไปก่อนนะครับ สองขั้น อ่า แล้วก็มาอัพฝั่งนี้ครับสองขั้น โอเค แล้วก็มาอัพสกุนะครับ อ่าสองขั้น สองขั้นนะครับ แล้วก็อัพนันชานะครับผม โอเค ก็ไล่อัพสกุณาไปเลยนะครับผม อ่า จนถึงขั้นที่แปดนะครับผม อ่า อัพไปเลยนะครับผม สองตัวนี้นะ โอเค แล้วก็มาลงนะครับผม สกุณาตรงนี้นะครับ อัพแค่ตัวเดียวพอนะครับ อัพให้ถึงขั้นที่แปดนะครับ โอเค ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ อัพจนถึงขั้นที่แปดนะ โอเค แล้วก็มารออัพนันชานะครับ ขั้น max ตัวนี้นะครับ โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับ กัญชาเนี่ยเราจะปรับเป็น First Air ตัวหนึ่งปรับเป็น First ตัวหนึ่งก็ได้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะปรับเป็น First ตัวหนึ่งนะ แล้วก็ปรับเป็น First Air ตัวหนึ่ง ก็เสร็จแล้วนะครับ โอเค ก็รอนะครับสกุณะตี มอนตัว Elemental นะครับ อ่า ก็เสร็จแล้วนะครับ จบแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการเล่นนะผมก็ลองไปปรับใช้กันดูนะ ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ see you again.